วันนี้เจ็บเท้าครับ เอาไปไหนไม่ได้ ก็เลย ควักอาหารกล่องแช่แข็งมากิน
เดินหน้าบ้านแป๊บหนึ่ง อันนี้มันแรงเยอะ จูงมือซ้ายทีโอ้โหฉุดกระชากลากถู จนผมไม่รู้ว่าใครจูงใครเลยเนี่ยตอนนี้
นี่ครับ วันนี้ลุงเอกก็มาบริจาคโลหิต
นี่เลยกิจวัตรก่อนออกจากบ้าน พาเจ้าบราวน์มาฉี่นอกบ้านแป๊บหนึ่งครับ
ลองเดินเล่นแป๊บหนึ่ง แก้เบื่อเล่นกับหมา มาถึงก็จะมานอนทับเท้าเลย
ก็ตั้งใจว่าจะทำให้ได้ห้าสิบครั้ง
ไอ้บาว บาวหยุด บาวนั่ง นั่ง นั่ง นั่งดีๆ นั่ง บาวนั่ง ดีมาก เก่งมาก
อืม วันนี้ลุงม่อนประชุมทั้งวันเลยครับ ก็อยู่หน้าคอมพิวเตอร์ ประชุมมาสามอันแล้ว วันนี้ประชุมที่สาม session ละชั่วโมงกว่าๆ
ไปเดินหากาแฟกิน เพราะว่า มันมีวิวริมน้ำแจ่มๆครับ
อ่าเสร็จไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมของส่วนตัวของผมเอง ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ สี่สิบเอ็ด แล้วเกล็ดเลือดเนี่ยก็บริจาคได้เดือนละครั้ง ใครมีสุขภาพที่ดีนะครับ ก็อยากจะให้มาบริจาคกันเพราะว่าถือว่าเป็นการทำบุญที่ได้ช่วยชีวิตคนหลายๆคน
แอปเปิล
บาวเข้าบ้าน เข้าบ้าน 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 ดีมาก เก่งมาก เก่งมาก
นุ่มนวลนุ่มนวล กาแฟดีครับผมมันช็อกโกแลตคนชอบช็อกโกแลตเนี่ย love เลยครับ
เขาบอกให้ถ่ายคลิปตัวเองผมก็เลยลองขับรถมือเดียวซะเลย <laughs> วันนี้อาจารย์ม่อนเขาบอกเขาเป็นเกาต์เจ็บขาเดินไม่ค่อยสะดวก
ประชุมเสร็จก็เกิดไอเดียมีเสียงเข้ามาในหัวก็เลยจะเล่นโน้ตเก็บไว้ก่อนนิดนึงแล้วเดี๋ยววันหลังค่อยมาทำต่อ
เดี๋ยวลุงจ้อนบดก่อน บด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 สิ่งที่ลุงจ้อนรอคอยวันนี้ จริงๆก็เหมือนที่ลุงเอกชวนกินที่ชาญอิสระเลยอะแต่ลุงจ้อนหนีไปกินไอคอนสยาม
สาเหตุที่แถวนี้เขาเรียกท่าเตียนนะครับ เพราะว่าเป็นที่ที่ยักษ์วัดโพกับยักษ์วัดแจ้ง มาสู้กัน
กิจกรรมต่อมาครับ ก็หลังจากบริจาคโลหิตเสร็จก็พอดีมาเจอลุงจ้อนที่ไอคอนสยามลุงจ้อนกินอะไรครับ
Lemonade sparkling ครับผม ในวันที่คิดว่าจะไม่มีอะไรก็มาจบที่อาราเบียก้าไอคอนสยาม
อ้าวก็ลุงจ้อนบอกว่าให้ถ่ายชีวิตประจำวันให้ดูหนึ่งวันไง